คุณเป็นใครอะ ทำไมคุณถึงรู้เรื่องพี่ภาคขนาดเนี้ย ฉันถามว่าคุณเป็นใคร ตอบมาสิคุณเป็นใคร
แล้วคุณไม่รู้จริงๆเหรอ คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมเป็นใคร คุณลองมองผม แล้วบอกหน่อย ว่าผมเป็นใคร
คุณไม่ใช่
ผมไม่ใช่ใคร
คุณไม่ใช่เขา เขาตายไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่า เขายังไม่ตายล่ะ
คุณจะบอกอะไรฉันอะ
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ และเขาคนนั้น ก็
พี่พงษ์ มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
เจ้าพัน แกมาได้ไงอะ
ผมมาดูแผลให้คุณเมย์เขานะครับ เออพี่พงษ์ครับ เมื่อกี้เดดดี้โทรมาหาผมด้วยนะครับเขาบอกว่าติดต่อพี่พงษ์ไม่ได้พี่โทรกลับไปด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นเรื่องด่วนครับ เฮ้ย คุณพงษ์ระวัง
น้องเมย์เป็นไงบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัว
กูบอกให้ไปซื้อเหล้าใช่ไหมดันเอาไปซื้อขนมให้น้องมึงจนหมดเลยอีลูกทรพีมึงจะอยู่เลย ไอ้ภาคมึงไม่เกี่ยวกลับบ้านมึงไป
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทางขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา รอเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหมเฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม